รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
You know you've got that thing that makes the girls all swing. You know exactly what you do.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science รายการท่องเที่ยวที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริง ๆ แล้วนะคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแพมยังคงอยู่กันที่สถานีวิจัยลำตะคองค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์กันไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นคือการทำบล็อกประสานบล็อกประสานในที่นี้นะคะ คืออะไรแล้วทำยังไงนะคะ จะหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวตามแพมไปชมกันเลยค่ะ
Kinda drum you play one time. Boy, if you wanna go, I would not mind. But I'm not the kind of drum you play one time. One time, one time, one time. Boy, I'm not the kind of drum you play one time.
และที่อยู่ด้านหลังแพมตรงนี้นะคะ ก็คือบล็อกประสานค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การทำอย่างละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสัมผัสบล็อกประสานของจริงนะคะ แพมก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับบล็อกประสานมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
That makes the boys all stay. I know the way.
บล็อกประสานหรือบล็อกดินซีเมนต์เป็นบล็อกที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยนายสุทธิศักดิ์ สำเร็จประสงค์ จากแนวคิดที่จะหาวัสดุทดแทนไม้ในการก่อสร้างบ้านเรือน จึงได้เริ่มทดลองนำวัตถุดิบในพื้นที่ ซึ่งได้แก่ ดินลูกรัง หิน ฝุ่น ทราย เถ้าลอยจากโรงงานผลิตไฟฟ้า หรือวัสดุเหลือทิ้งต่างๆ ที่มีความเหมาะสม นำมาผสมกับปูนซีเมนต์และน้ำในสัดส่วนที่เหมาะสม อัดเป็นก้อนด้วยเครื่องอัด แล้วจึงนำมาบ่มให้บล็อกแข็งตัวประมาณ สิบ วัน คอนกรีตบล็อกที่ได้นั้นก็จะมีความแข็งแกร่ง มีรูปลักษณะพิเศษ มีรูและเดือยบนตัวบล็อก ทำให้สามารถใช้ในการก่อสร้างอาคารต่างๆ หรือก่อเป็นถังเก็บน้ำได้อย่างรวดเร็วสวยงาม และประหยัดกว่างานก่อสร้างทั่วไปค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการผลิตนั้น มวลรวมละเอียดของบล็อกประสานที่ใช้เป็นวัตถุดิบในส่วนผสม ควรมีขนาดเล็กกว่า สี่ มิลลิเมตรค่ะ ถ้าหากวัตถุดิบมีมวลหยาบผสมอยู่มาก อาจจะต้องใช้เครื่องบดร่อนเพื่อช่วยทำให้ผิวบล็อกเรียบขึ้น แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้มวลละเอียดมากจนเกินไปค่ะ เพราะบล็อกประสานจะไม่แข็งแรงคงทน นอกจากวัตถุดิบดังกล่าวแล้ว วัตถุดิบที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ค่ะ ปูนชนิดนี้จะช่วยทำให้ก้อนบล็อกประสานมีความแข็งแกร่ง ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำได้ดีค่ะ
Gonna drum you play one time.
If you wanna go, I would not mind. But I'm not the kind of drum you play one time.